สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับเก๋อีกแล้วนะคะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองต่อออโต้คาร์ค่ะ และนะคะก่อนอื่นเนี่ยฝากกับช่องทางการติดต่อของเรากันก่อนเลยนะคะ กับนี่เลยค่ะ แพลตฟอร์มต่างๆ สื่อต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook ค่ะ Instagram นะคะ ไลน์ เว็บไซต์ YouTube TikTok นะคะ สามารถเข้าไปกดถูกใจกดติดตาม เพื่ออัปเดตข่าวสารกิจกรรมและโปรโมชั่นกันได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะใครสายลุยๆอ่ะอยากได้รถที่เรียกได้ว่าใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะคะ วันนี้เก๋มีกับเจ้า พี พี วี คันนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ GT Premium โฟร์ Wheel Drive รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาพร้อมกับสีดำบอกเลยว่าสีนี้มาพร้อมกับความแข็งแกร่งความดุดันด้วยนะคะ และพาทุกคนมาดูกันเลยค่ะ โฉมด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกฝากระโปรงต่างๆ สภาพยังดูใหม่พร้อมใช้งานนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ รวมไปถึงกับตัวไฟหน้าของเขาเป็นตัวโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ตัวนี้จะมีนะคะ ตัวฉีดทำความสะอาดตัวกระจกไฟหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เซ็นเซอร์หน้า หก จุด รวมไปถึงกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ยังไม่หมดนะคะ เจ้าคันนี้เขามาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยกันค่ะ ถ้าเป็นราคาป้ายแดงคันนี้จะอยู่ที่ประมาณล้านห้ากลางๆนะคะ ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทโดยประมาณนะคะล้อที่ได้ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กสี two-tone ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ และตัวยางของเขานะคะ ตัวนี้ยังสามารถใช้งานขับขี่ได้สักประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น กิโลเลยค่ะ กระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ แล้วก็นะคะที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียมและเป็นตัว smart keyless อีกด้วยนั่นเองค่ะสำหรับด้านหลังนะคะก็จะมีกับตัวสปอยเลอร์นะคะ ไฟเบรกนิสานเป็นรูปแบบ แอล อี ดี กระจกเป็นระบบไร้ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ไฟท้ายเป็นรูปแบบ แอล อี ดี ค่ะ ได้กล้องมองหลังอย่างที่บอกกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนาะ แล้วก็ได้เซ็นเซอร์หลัง หก จุดค่ะ ด้านหลังยังคงเป็นแบบ manual นะคะ สามารถเปิดได้แบบนี้เลย ด้านในเจ็ดที่นั่งค่ะ สามแถว สามตอนนะคะ แถวหลังสุดสามารถพับเบาะแยกได้อะให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเอาขึ้นปึ๊บ ตรงนี้เอาขึ้นปึ๊บ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับลงไปได้ตึ๊บ อันนี้คือเสียงภาคตึ๊บ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แถวที่สองก็สามารถพับเบาะได้เช่นเดียวกันอ่ะให้ดูนะ ว่าคือจริงๆสามารถปรับการใช้งานได้แบบหลากหลายรูปแบบมากๆทุกคนขาอยากอวดอยากอวดเดี๋ยวพามาดูฝั่งด้านนี้อีก นี่อ่ะ ตรงนี้ก็คือพับลงได้แบบนี้นี่ค่ะ ก็เป็นพื้นที่แบบกว้างๆเลยนะคะ สามารถเก็บของเก็บสัมภาระต่างๆ ได้เลยแล้วไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยวางของไปแล้วตัวเบาะจะเสียหายหรือเปล่า สังเกตดูดีๆด้านหลังเขาจะมีติดตัวพรมค่ะ เป็นการรองรับในเรื่องของการวางของวางสัมภาระและเป็นการ save ตัวเบาะด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่วางของต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ นี่คือรอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปชมกับออปชันด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้ว สภาพดูใหม่มากทุกคนค่ะ เป็นโทนสีดำนะ ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนหนักเลยค่ะ พวงมาลัยก็ไม่โทรมไม่ช้ำนะคะ ใหม่มาก ตัวนี้เป็นตัว multifunction ด้วยนะคะ สามารถปรับ volume ปรับโหมดต่างๆได้นะคะ แล้วก็จะมีกับตัว Cruise Control มี Adaptive Cruise Control มี Paddle Shift ค่ะนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ถือได้ว่าออปชันจัดเต็มเลยทีเดียว ด้านขวามือนะคะ ก็จะมีกับระยะการชน Parking Sensor มีในเรื่องของการทรงตัวนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นมีเดียนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวแผนที่ให้ด้วย ขยับลงมาตัวแอร์จะเป็นแบบ Dual Zone ค่ะ ด้านล่างมีช่องเสียบไฟ มีตัวควบคุมพัดลมแอร์โซนด้านหลังนะคะ แล้วก็มีกับในเรื่องของระยะการชน บี เอส เอ็ม นั่นเอง มีในเรื่องของ บี เอส เอ็ม สัญญาณแจ้งเตือนมุมอับที่กระจกมองข้าง ระบบฟอกอากาศ nanoe ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ โฟร์ wheel เลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ ขับ สอง ขับ สี่ มีควบคุมเกี่ยวกับลงทางลาดชัน มีพื้นที่การเดินทางต่างๆ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ถือได้ว่าออปชั่นจัดเต็มเลยทีเดียวสำหรับใครที่เน้นในเรื่องของการเดินทางลุยๆเนี่ย คันนี้คือตอบโจทย์เลยค่ะนะคะ แล้วสภาพเบาะคือสวยงาม ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ นั่งสบายมากๆ เป็นเบาะทรงใหญ่ด้วย ที่สำคัญได้เป็นเบาะแบบไฟฟ้าค่ะ นี่คือโซนด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปดูพื้นที่โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือพื้นที่ด้านหลังก็จะเป็นที่นั่งแถวที่สองนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าดูตั้งแต่ด้านบนเนี่ยโอ้โหเพดานดูใหม่ดูสะอาดนะ แล้วก็มีตัวทีวีกลาง ตัวนี้นะคะ เอาไว้แบบดูหนังฟังเพลงแยกส่วนแบบว่าโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังได้เลยนะ ไม่ต้องแบบน้อยอกน้อยใจด้านหน้ามีจอทำไมด้านหลังไม่มีนี่ค่ะ ดูได้แบบนี้เลยเพราะบางทีเดินทางไกลๆอ่ะไม่รู้จะทำอะไรเล่นแบบสมาร์ทโฟนก็เบื่อแล้วคุณก็สามารถดูหนังได้นะคะ แล้วก็มีแอร์แยกซ้ายขวานะคะ ของแถวที่สองแถวที่สามปรับระดับความแรงแบบแยกส่วนได้ด้วยมีไฟนะคะโซนด้านหลังให้พร้อมเลย ขยับลงมามีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ สอง จุดค่ะ มีช่องเสียบไฟ power off เลย สิบสอง โวลต์ค่ะ เบาะสวยงามไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดและตรงกลางอย่างที่เห็นนะคะ ดึงออกมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนคะถือได้ว่าออปชั่นจัดเต็มเลยทีเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้ขุมพลัง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ คันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ และที่สำคัญตอนนี้เรามีกับในเรื่องของการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย นานสูงสุดถึง สี่ ปีค่ะ จากฟิกแมนซึ่งเป็นบริษัท warranty ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจอยากจับจองเป็นกับเจ้าของคันนี้นะคะก็สามารถติดต่อมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นสื่อช่องทางต่างๆของเรา แต่แนะนำอยากให้คุณมาชมตัวรถจริงค่ะทุกคนค่ะ อยากให้คุณมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง ไม่มั่นใจพาช่างมาดูได้ ดูรถไม่เป็นก็มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำนะคะ ลองมาสัมผัสกับตัวรถจริงค่ะ เพราะว่าเรามีการคัดสภาพรถมาอย่างดี ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมงานที่คอยดูแลรถให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอค่ะ เมื่อคุณออกรถจากทางเราไปแล้ว เราก็ยังมีกับบริการหลังการขายดีๆอีกด้วย ดังนั้นใครที่กำลังมองหากรอบรถที่เรียกได้ว่าใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆ เป็นรถครอบครัวได้ค่ะ ไว้เดินทางพักผ่อนช่วงปลายปีนี้ หรือว่านำไปในเรื่องของการนะคะเดินทางไกลนะคะ เป็นเพื่อนคู่ใจ เป็นสายแคมปิ้งก็ได้ หรือว่าเดินทางไปทำงานก็ได้ หรือเอาไว้ในเรื่องของการรับส่งผู้โดยสารนักท่องเที่ยวต่างๆ ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าอย่างแน่นอน สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานภายในตัวรถได้หลากหลายรูปแบบมากๆค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ GT Premium โฟร์ Wheel Drive รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้ กับราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหน รอติดตามชมค่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่แล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ